ต่อไปท่าน tuang untachai นะครับ หารือเรื่องการเปิดเทอมหนึ่ง หนึ่งมิถุนายนของโรงเรียนอินเตอร์เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผม tuang untachai สมาชิกวุฒิสภา ขอประธานอนุญาตที่จะไม่สวมหน้ากากอนามัยที่จะอภิปรายเรื่องนี้ต่อท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพ ประเด็นใหญ่ของประเทศไทยเวลานี้และพูดคุยกันทั่วประเทศก็คือ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำลังชงเรื่องให้โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเปิดเทอมได้หนึ่งมิถุนายน ทั้งๆที่รู้ว่าโรงเรียนอินเตอร์นั้น คือโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน โรงเรียนอินเตอร์นั้น มีผู้เรียนที่มีส่วนหนึ่งมาจากประเทศในเอเชียและยุโรปที่เป็นประเทศเสี่ยง ประเด็นของผมง่ายๆอย่างนี้ท่านประธานครับ ผมเรียนท่านประธานว่าผมเห็นด้วยในหลักการของการเปิดเทอม ที่ยึดหลักเอกภาพทางนโยบายหลากหลายในทางปฏิบัติ ยึดหลักในการบริหารจัดการการศึกษาใหม่ ใหม่นี่ผมเข้าใจว่าเป็นทั่วโลกก็คือว่า พอมีโควิดนี่การจัดการศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยนไปว่าจะต้องหนึ่งยึดการมีส่วนร่วมของชุมชนและประชาชนเป็นที่ตั้ง สอง จะต้องยึดประโยชน์ของผู้เรียนอย่างน้อยสองเรื่องเป็นองค์ประกอบสำคัญซึ่งไม่เคยมีมาก่อนท่านประธานครับ ประการแรกก็คือยึดคุณภาพของการเรียนการสอน อันที่สองต้องยึดมั่นในเรื่องของสุขภาพอย่างดียิ่งของผู้เรียน ข้อเสนอของผมก็คือว่า กระทรวงควรจะต้องทบทวน ว่าไม่ควรจะให้โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเปิดณวันที่หนึ่งก่อนเพื่อน ประการที่สอง กระทรวงควรจะไปทบทวนว่าโรงเรียนที่เขาสามารถจัดการศึกษาที่เป็นเอกภาพทางนโยบาย เอกภาพนโยบายประกอบไปด้วยหนึ่ง นโยบายของรัฐบาลที่จะต้องให้ผู้เรียนนั้น เรียนเต็มหลักสูตรเต็มเวลามีประสิทธิภาพทั่วถึงมีคุณภาพ เอกภาพนโยบายอันที่สองท่านประธานที่เคารพ จะต้องรักษาระบบการควบคุมโรคระบาดทุกโรงเรียน อันประกอบไปด้วยการรักษาระยะห่าง ล้างมือ ใส่หน้ากากอนามัย วัดไข้ ประการที่สามจะต้องยึดหลักการที่เป็นนโยบายของรัฐบาล คือการมีส่วนร่วมอย่างน้อยสามกระทรวง คือกระทรวงมหาดไทย ที่มีท้องที่ท้องถิ่น กระทรวงสาธารณสุขที่มีอสมรพสตและสสจ และกระทรวงศึกษาธิการที่มีเขตพื้นที่ที่จะต้องจับมือกันจัดการ ผมเตือนผ่านท่านประธานต่อสภาจะได้บันทึกเอาไว้ว่าอย่างน้อย วุฒิสภา ได้เตือนผ่านท่านประธานไปว่าถ้าเปิดอินเตอร์วันที่หนึ่ง เกิดโรคระบาดขึ้นมาแล้วอย่าเหมาจ่ายไปถึงโรงเรียนอื่น อย่าเหมาจ่ายไปถึงโรงเรียนขนาดเล็ก สองหมื่น โรงเรียนที่พร้อมทุกอย่างที่เป็นไปตามเอกภาพทางนโยบายหลากหลายทางปฏิบัติ นี่เดียวท่านประธานจะจบแล้วครับ อันที่สอง โรงเรียนขนาดใหญ่ที่จะเปิดหนึ่งกรกฎาคมนั้น หรือโรงเรียนอินเตอร์นั้น เขามีความพร้อมเรื่องการเรียนออนไลน์ เขามีศักยภาพที่จะเรียนที่บ้าน เขามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้ว ไม่ต้องรีบ แต่โรงเรียนขนาดเล็ก ที่มี สองหมื่น เนี่ยพร้อมชุมชนสังคมผู้ปกครองครูนักเรียนพร้อมแล้ว ผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลว่าได้โปรดพิจารณาทบทวนขอบพระคุณครับ